ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยครับเหนื่อยจริงๆ มันต้องกลัวอยู่แล้วล่ะผมไม่ได้กลับบ้านมา สามถึงสี่ อาทิตย์อยากกลับบ้านหาคุณตาคุณยายครับจำไม่ได้ว่ากี่วันเพราะทำงานไม่รู้วันรู้คืนเลยแต่บอกเลยว่าเกินร้อยชีวิตครับที่เราช่วยไว้ เพราะว่าการติดเชื้อโควิดเนี่ยไม่มีวันหยุดนะผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในชุมชนเพราะฉะนั้นเราตั้งรับไม่ได้แล้วในเมื่อภาครัฐตั้งรับเราอาจจะเป็นกลุ่มจิตอาสาเล็กๆที่เราเป็นเชิงรุกเพื่อที่จะบุกสู้กับโควิดตัวนี้ก่อนตอนนี้เราก็เลยจัดทำในส่วนของชุมชนเข้มแข็งขึ้นมาผู้นำยี่สิบสี่ชุมชนในเขตสาทรร่วมกับทีมงานพระไม่ทิ้งโยมที่จะลง home isolation ให้เนี่ยฮะได้เข้าถึงตัวผู้ป่วยที่ยังติดค้างและยังไม่เข้าระบบมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นใส่ถังออกซิเจนการเอายาไปให้การให้กำลังใจการส่งข้าวส่งน้ำการประสานงานต่อหาโรงพยาบาลให้เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตั้งเวลากะทำงานเป็นช่วงเช้ากับช่วงคืนช่วงคืนก็เลิกประมาณเที่ยงคืนถามว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะถ้ามันเป็นเคสฉุกเฉินเคสวิกฤตโทรมาตีสองก็ไปคือตอนนี้เจ้าหน้าที่เราทำเต็มที่เพื่อ support ระบบเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอยากจะขอให้ระบบเนี่ยช่วย support เราด้วย
เหนื่อยเหมือนกันแต่เราก็ต้องสู้ช่วยกัน แต่ว่าภาพรวมตอนนี้ดีขึ้น ดีขึ้นตรงที่ว่าผู้ป่วยอะได้เข้าถึงความรู้ได้เข้าถึงระบบระเบียบมากขึ้นว่าเมื่อติดแล้วจะไปยังไง ติดต่อที่ไหนอะไรยังไงหลวงพี่คิดว่าช่วงสามวันมาเนี้ยเราก็รับสายน้อยลง แล้วก็มีเคสน้อยลง
สิ่งที่ยากที่สุดนะฮะเริ่มที่จะลงมือทำบางคนก็กลัวสัญชาตญาณของคนเราทุกคนเนี่ยมันต้องกลัวอยู่แล้วล่ะแต่เราต้องใช้ความกล้าเนี่ยบวกกับความรู้ในการจัดการโรคนะฮะเพื่อที่จะหักลบความกลัวนั้นออกไปเพื่อจะเดินหน้าช่วยคนอื่นต่อไปถามว่าจริงๆถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รู้จักที่นี่เรารู้จักที่อื่นเราก็ยินดีที่ไปช่วยที่อื่นคือผมไม่ได้จำเพาะว่าจะต้องเป็นคนชุมชนในเขตนี้ขอแค่ได้ช่วยแล้วเราก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยเราช่วยเขาได้เราก็เลยมาอยู่ตรงนี้สังคมเดินหน้าต่อไปได้เพราะทัศนคติของคนที่เสียสละเพราะนั้นเราคือผู้เสียสละถึงแม้ไม่ใช่หน้าที่ของเราแต่ว่าเราได้ทำในส่วนที่เรียกว่าการเสียสละเพื่อสังคมเพื่อให้สังคมเดินหน้าต่อไปได้เพราะฉะนั้นก็ขอให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่จิตอาสาทุกคนที่ออกมาช่วยในวิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้นะครับเราจะผ่านไปด้วยกัน